อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง อิติปิโสภควา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุคโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูสอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม ภาควาติ เป็นผู้มีความจำเริญ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ สวาขาโตภควตาธัมโม พระธรรม เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ พึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่สามารถปฏิบัติจนถึงผลได้ ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ผู้แจ้งเอง ท้าทายให้มาพิสูจน์กันได้ โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรให้มีให้เกิดขึ้นในตน ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ เป็นสิ่งที่วินยูชนแจ่มแจ้งอยู่ในตน ดังนี้ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดี โอโชปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติตรง ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติถึงความรู้ธรรม เป็นเครื่องออกจากทุกข์ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้เข้าถึงสัมมาปฏิบัติ ยะทิทัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิ คู่แห่งบุรุษสี่ อาถาปุริสปุคลา นะเป็นบุรุษบุคคลแปด เอสะภควโตสาวกสังโฆ นี้คือ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย ผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวายบูชา ปาหุเนยโย ผู้ควรต้อนรับ ทักขิเนยโย ผู้ควรแก่ทานเพื่อผลอันเจริญ อัญชลีกรณิโย ผู้ควรกระทำอัญชลี อานุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ภวตุสัพพมังคลัง มงคลทั้งปวง จึงเกิดขึ้น ราขันตุสัพพเทวตา จิตสูงทั้งปวง พึงรักษา สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยการตามภาวะ ของพุทธะทั้งปวง ที่เกิดในตน สัทธาโสถีภวันตุเต ความสวัสดี จึงเกิดมีแก่ท่านทุกเมื่อ ภาวะตุสัพพมังคลัง มงคลทั้งปวง จึงเกิดขึ้น ราขันตุสัพพเทวตา จิตสูงทั้งปวง พึงรักษา สัพพสัมมานุภาเวนะ ด้วยการตามภาวะ ของธรรมะทั้งปวง ที่เกิดในตน สัทธาโสถีภวันตุเต ความสวัสดี จึงเกิดมีแก่ท่านทุกเมื่อ ภวตุสัพพมังคลัง มงคลทั้งปวง จึงเกิดขึ้น ราขันตุสัพพเทวตา จิตสูงทั้งปวง พึงรักษา สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยการภาวะ ของสังฆะทั้งปวง ที่เกิดในตน สัทธาโสธีภวันตุเต ความสวัสดี พึงเกิดมีแก่ท่านทุกเมื่อ สาธุ